นี่มันสัญญาเอกสารร่างฉบับที่สามแล้วนะ ยังไม่ถูกสักที
แต่ไม่ต้องกังวลนะคะคุณตั๊ก เรื่องแค่นี้เอง
เออแล้วเรื่องผัวเอาไงดีวะแก
พี่ก็อดทนหน่อยละกัน เรื่องแค่นี้เองอะโอ้ยพี่ เรื่องแค่นี้เอง ทุกคนเชื่อไหมคะ ว่ารอบตัวเราล้วนรายล้อมไปด้วยเหล่าบุคคลที่มีพลังวิเศษ ไม่ใช่เหาะเหินเดินอากาศ เสกของให้หายไป หรือว่ามีพละกำลังแข็งแกร่งหรอกนะคะ แต่ว่า เนี่ยพี่ตั๊ก หัวหน้าแผนกคนใหม่ไฟแรง เพิ่งย้ายมาจากสำนักงานใหญ่ ให้มาช่วยบริหารสาขาย่อยที่นี่ พลังวิเศษของแกก็คือ พลังการกำหนดถูกผิด
นี่มันสัญญาเอกสารร่างฉบับที่สามแล้วนะ ยังไม่ถูกสักที คุณภาคเขารออยู่เนี่ย
แต่รอบเนี้ยฝนแก้ตามที่คุณตั๊กบอกทุกอย่างเลยนะคะ
แก้แล้วแก้ครบไหม
ครบแน่นอนค่ะ แล้วก็ถูกต้องด้วยนะคะคุณตั๊ก
นี่เธอจะบอกว่าฉันอะคอมเมนต์ให้แล้ว แล้วคอมเมนต์ผิดงั้นเหรอ
เอ่อ ไม่ไม่ใช่ค่ะคุณตั๊ก แต่ว่า
ไม่ต้องมาตรงมาแต่ ไปแก้มาใหม่ รอบสองรอบสามแล้วก็ยังไม่ถูกอีก เสียเวลา
อ่ะฝน ส่งสัญญานี้ให้พี่ได้เลยนะ
อะไรนะคะ
หึก็เสร็จแล้วไงส่งได้เลย เรื่องเยอะจริงเลยเราเนี่ย
นี่เราเอาดับได้มาส่งทำไมผ่านวะ
อะไรนะพูดดังๆสิ
อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะ งั้นเดี๋ยวฝนรีบส่งสัญญาเนี้ยให้คุณภาคเลยนะคะ
อืมแล้วบ่ายสองอ่ะเดี๋ยวพี่มีประชุมฝนเข้าประชุมกับพี่นะ พอดีว่าพี่อ่ะย้ายมาอยู่ที่เนี่ยยังไม่เคยเจอลูกค้าคนนี้เลย ฝนอยู่มาก่อนอ่ะฝนน่าจะช่วยพี่ได้
เอ่อ คือ ตอนบ่ายฝนต้องไปเจอคุณพลอยนะคะ นี่ก็กะว่าจะทานข้าวแล้วก็ลวดออกไปเลยนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะคุณตั๊ก เรื่องแค่นี้เอง สรุปว่าจะถูกจะผิดก็ขึ้นอยู่ที่คุณตั๊กสินะ เนี่ยพี่หนุ้ย บัญชีอาวุโสของที่นี่ ทำงานมานานประสบการณ์เยอะ เรื่องเล่าของเขาก็เลยเยอะ แกก็เลยมี พลังหายใจทางผิวหนัง
ฝนเอ้ย ฉันน่ะดีใจกับแกด้วยจริงๆนะที่แกแก้สัญญาคุณภาคผ่านสักที ฉันเห็นแกแก้มาสองสามสี่ห้ารอบละ โอ๊ย เออแกเนี่ย ฉันมีเรื่องจะปรึกษาแกน่ะ เรื่องผัวฉันน่ะ ตอนเนี้ยมันไม่ยอมทำการบ้านกับฉันเลยอ่ะสองสามเดือนมาแล้วหรือว่ามีคนอื่นวะ เอ้า แกฟังฉันอยู่ไหมเนี่ย
อ๋อฟังค่ะฟัง แต่ฝนใส่ไว้เฉยๆน่ะไม่ได้เปิดเพลงหรอกค่ะ
เอ้า เล่ใส่เพื่อ เออ แล้วเรื่องผัว เอาไงดีวะแก
พี่ พี่ก็อดทนหน่อยละกันเรื่องแค่นี้เองอ่ะอืม พี่อ่ะคิดมากไปแล้ว เฮ้ย คุณภาคโทรมาพอดีเลยอ่ะงั้นฝนขอตัวไปรับสายก่อนนะ
เรื่องผัวใช่เรื่องแค่นี้เองได้ไงวะ
หายใจทางไหนวะ พูดไม่มีหยุดเลยอ่ะ เนี่ย กี้ เป็นประสานงานประจำบริษัท ตั้งแต่ฉันเข้ามาทำงานที่บริษัทนี้ ยังไม่เคยเห็นกี้ยิ้มหรือว่าหัวเราะเลย เจอกันทีไรมีเรื่องทุกข์ใจมาบ่นให้ฟังตลอด กี้เลยมีพลังเพิ่มความห่อเหี่ยวให้คนอื่น
อ้าวฝนแกมาเหรอ มีเวลาไหมอ่ะ
เออคือ คือฉันยังต้องไปทำงานอยู่อ่ะ
อืมแป๊บเดียวนะฉันไม่รู้จะมาปรึกษาใครแล้วจริงๆนะนะ
อ่าอ่า
ขอปรึกษาหน่อย
ก็ได้
เนี่ยตั้งแต่ฉันมาทำงานที่นี่นะเลิกงานช้าทุกวันเลยอ่ะแล้วผัวฉันอ่ะมันก็ไม่พอใจมันคิดว่าฉันหนีเที่ยว
อ๋อ แล้วเขาได้ทำร้ายแกหรือเปล่า
ก็ไม่นะแต่มันงอนแล้วแล้วก็ไม่ยอมคุยกับฉันด้วยอ่ะฉันน่ะเครียด
โอ้ยกี้ เรื่องแค่นี้เอง เนี่ยคนแถวบ้านฝนนะ ผัวมันคิดว่าเมียมันไปมีชู้อ่ะก็เลยเอาไม้กอล์ฟฟาดหัวจนสลบเลยนะตอนเนี้ยอาการโคม่าอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู เลยนะ
ไม่ใช่แค่นี้อะสิ แต่ข้าวปลามันก็ไม่ยอมกิน นอนก็ไม่ยอมนอนกับฉันด้วยอ่ะฉันก็เลยกลุ้มใจ
อืมเอาน่ากี้ ก็อย่างที่บอกแหละอดทนหน่อย เรื่องแค่นี้เองเนี่ยยังมีคนอื่นที่มีผัวเร็วๆกว่ากี้เยอะเลยนะ เนี่ยของเธออะมันเบามากเลยเรื่องเล็กมากเลยนะ อืม
เดี๋ยวก่อนสิฝนฉันยังพูดไม่จบ มันยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะ เนี่ย มันขี้หึงเกินไปอ่ะ เลิกงานช้าทีก็ทะเลาะกันทีฉันก็เลยเบื่อเรื่องมันก็ประมาณนี้แหละฝน ขอบใจมากนะที่รับฟัง
ไม่เป็นไร เรายินดี เรื่องแค่นี้เองกี้ งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
จ้ะ
ขอบคุณที่รับฟัง ฟังจนจะทุกข์ใจแทนแล้วเนี่ย เรื่องของฉันก็ไม่ใช่
ถึงแม้ว่าฉันจะมีพลังกำหนดถูกผิด
พลังหายใจทางผิวหนัง
หรือพลังเพิ่มความห่อเหี่ยว
แต่เธอรู้ไหมว่าพลังอะไรที่มันแข็งแกร่งและทำลายได้ยากที่สุด
พลังเรื่องจิบจิบไง
พลังเรื่องจิบจิบไง
ฮะ พลังอะไรนะคะ
เธอได้แต่คิดว่าคนนั้นคนนี้ทำอย่างโน้นอย่างนี้กับเธออะ เธอเคยมองตัวเองบ้างไหมฝนว่าเธอเองอะก็มีพลังวิเศษ
ฝนน่ะเหรอคะ
ใช่ พลังเรื่องจิบจิบยังไงล่ะ
อะไรนะคะพี่ คือฝนไม่เข้าใจอะค่ะ
ก็ไม่ว่าเราจะคุยอะไรขอคำปรึกษาอะไรกับเธออะเธอก็มักจะ
กี้ มันก็เรื่องแค่นี้เองอะไม่น่าเอามาเคืองกันเลยนะ
นี่ไงพูดยังไม่ทันขาดคำเลยเธอมีสิทธิ์อะไรไปตัดสินคนอื่น เรื่องแค่นี้ของเราอ่ะมันไม่เท่ากัน เรื่องแค่นี้ของเธออ่ะมันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนอื่นก็ได้
เนี่ยและเรื่องส่วนตัวที่ฉันเล่าให้เธอฟังเพราะฉันมั่นใจและไว้ใจตัวเธอนะฝนแต่นี่อะไรนอกจากไม่ฟังแล้วยังมาตัดสินกันอีก
ก่อนจะว่าคนอื่นเขาสาดพลังวิเศษใส่เธออะเธอลองมองดูตัวเองก่อนไหมว่าเธออะเคยเผลอใช้พลังวิเศษสาดใครไปบ้างแล้วหรือเปล่า
แต่ไม่ต้องกังวลนะคะคุณตั๊ก เรื่องแค่นี้เอง พี่ก็อดทนหน่อยละกัน เรื่องแค่นี้เองอะ ไม่เป็นไร เรายินดี เรื่องแค่นี้เองกี้